มหาเศรษฐีผู้ปฏิวัติอุตสาหกรรมรถยนต์ของทั้งโลก ทั้งๆที่ไม่เคยเรียนหนังสือ แต่เขากลับเลือกใช้พลังลึกลับที่แทบไม่มีใครพูดถึง และพลังนั้นก็ซ่อนอยู่ในตัวคุณเช่นกัน เฮนรี่ ฟอร์ดเนี่ยไม่ใช่แค่นักประดิษฐ์ธรรมดานะครับ แต่เขาเป็นอัจฉริยะที่รู้ถึงวิธีการที่จะเข้าถึงความคิดในระดับลึกที่สุด ในขณะที่คนอื่นเนี่ยมองเขาเป็นเพียงแค่ช่างซ่อมรถธรรมดาที่ดูโง่เง่า แต่เขากลับใช้เทคนิคพิเศษที่เรียกว่าการสื่อสารกับจิตใต้สำนึก สร้างอาณาจักรมูลค่านับล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ ในทุกๆคืนก่อนเข้านอนเนี่ยฟอร์ดจะมีพิธีกรรมลึกลับนะครับ เขาจะนั่งในความเงียบ หลับตา และส่งคำถามหรือปัญหาที่เขาแก้ไขไม่ตกลงไปให้จิตสำนึก เขาเชื่อมั่นว่าในขณะที่ร่างกายเรากำลังหลับพักผ่อน จิตใต้สำนึกเนี่ยยังคงทำงานอยู่อย่างต่อเนื่อง และจะส่งคำตอบกลับมาในรูปแบบของความคิดปิ๊งแวบ ไอเดียใหม่ หรือจะเป็นความรู้สึกที่ชัดเจนแจ่มแจ้งในจิตใจ และผลลัพธ์ของพิธีกรรมที่เขาทำก่อนนอนเนี่ยก็คือ สายการผลิตรถยนต์แบบ mass production ที่ปฏิวัติวงการอุตสาหกรรมรถยนต์ ไอเดียที่ทำให้รถยนต์ที่เคยเป็นของคนรวยเพียงเท่านั้น กลายเป็นสิ่งที่ทุกคนสามารถครอบครองเป็นเจ้าของได้ มันเกิดขึ้นกับการสื่อสารกับจิตใต้สำนึกของเขานี่เอง ฟอร์ดเคยกล่าวไว้ว่า ไม่ใช่ผมเนี่ยที่คิดค้นสิ่งเหล่านี้นะ แต่เป็นพลังลึกลับภายในที่ส่งมอบให้ผม ผมเนี่ยเป็นเพียงแค่ผู้รับสารเท่านั้น แล้วคุณล่ะ เวลามีปัญหาที่แก้ไม่ตก คุณกลับเลือกพึ่งพา Google หรือว่าเครื่องมือทาง เอ ไอ ต่างๆ แต่กลับละเลยพลังมหัศจรรย์ที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณ ลองคิดดู ถ้าจิตใต้สำนึกของคุณมีคำตอบทุกอย่าง แต่คุณไม่เคยใช้มัน ก็เหมือนกับมีเงินทองฝังอยู่ใต้บ้าน แต่คุณไม่เคยขุดค้นหรือรับรู้ว่ามันมีอยู่เลย คืนนี้ก่อนนอนนะครับ ลองทำแบบเฮนรี่ ฟอร์ด หลับตา สงบจิตใจ และถามคำถามที่สำคัญกับจิตใต้สำนึกของคุณ แล้วดูว่าพรุ่งนี้เช้าคำตอบจะมาในรูปแบบใด ถ้าได้ผลอย่าลืมมาแชร์ประสบการณ์ของคุณในคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ กดติดตามช่อง Mindful Millionaires เพื่อเรียนรู้เคล็ดลับสู่ความมั่งคั่งและความสงบสุขของมหาเศรษฐีในทุกๆวันครับ